สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้อยู่ทางเยอรมันก็อากาศดีเนาะจ้าสาวก็เลยถือโอกาสออกมาย่างเล่นแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนำกันจ้า ระหว่างทางที่สาวย่างมีอิหยังให้เบิ่งมีอิหยังน่าสนใจมาติดตามรับชมนำกันเลยจ้า ก่อนสิไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า ระหว่างทางที่ย่างก็สิเป็นที่ของทางรัฐที่ว่าให้คนเช่าเนาะจ้า ก็สิมีคนมาเช่าปลูกผักเก็บฟืน หรือสร้างบ้านแบบเป็นบ้านตากอากาศเล็กๆที่ว่าไว้มานั่งเล่นหรือมาใช้ชีวิตในช่วงหน้าร้อนเนาะจ้า เพราะว่าบางคนเพิ่นมีบ้านแต่ว่าเพิ่นบ่มีสวน เพิ่นก็สิมาเช่าที่ของทางรัฐอยู่แบบนี้จ้าไว้เวลามีกิจกรรมหน้าร้อนพาลูกพาหลานมานั่งเล่นหรือบาร์บีคิวเนาะจ้า จั่งบ้านหลังนี้เขาก็เฮ็ดขึ้นมาเองเป็นโรงปลูกผักเนาะจ้า เขาก็สิปลูกหลายอย่างเทิงดอกไม้ผลไม้ แล้วก็มีบ้านตากอากาศ หลังน้อยๆอยู่หลังหนึ่งเนาะจ้า มานอนเล่นหน้าร้อนก็ได้ แต่ว่าทางสวนแบบนี้เขาสิบ่ให้สร้างบ้านหลังใหญ่เนาะจ้า เขาสิมีกำหนดว่าให้สร้างได้สูงเท่าใด ความกว้างความใหญ่เท่าใดเนาะจ้า ก็สิส่วนหลายเป็นคนที่มาเช่าที่เขามักสวนเนาะจ้า เขาก็สิตกแต่งสวยงามดูแลอย่างดีจ้า ค่าเช่าก็บ่แพงจ้าอันนี้ เพราะว่าสาวเคยถามสมัยก่อน ตอนสาวมาอยู่ใหม่ๆสาวสิปลูกพริกเนาะจ้า เพราะว่าบ้านพ่อปู่หลังเก่ามันบ่มีหม้องปลูกผัก มันเป็นสวนดอกไม้เนาะจ้า ก็เลยเคยถามกับทางรัฐ หรือไอ้ Gemeinde ในภาษาเยอรมันเนาะจ้าว่ามีหม้องใดให้เช่า เพิ่นก็แนะนำที่หม้องนี้จ้า เป็นที่ให้เช่าแต่ว่าราคาบ่แพงจ้า เพราะว่าก็ดีกว่าปล่อยให้เป็นที่รกร้างเนาะจ้า เพราะว่าที่หม้องนี้มันสิอยู่ริมคลองเนาะจ้า คุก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  <laughs> พ่ออันนี้แหมพี่น้ำตาล แม่นตำลึงบ่พี่น้ำตาล แม่นตำลึงฝรั่งบ่ เนี่ยมันขึ้นออกดอกเต็มเลย แม่นยอดตำลึงบ่ ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อจ้า นี่แหมยอดเต็มเลย โอ้ย อยากเก็บเด้ แต่บ่รู้ว่ามันกินได้บ่เนาะจ้า เนี่ย เหมือนยอดตำลึงเลย มันออกดอกผึ้งกระตอมเต็มเลยเนาะจ้า เสียงเด็กน้อยเล่นอยู่สนามเด็กเล่นเนาะจ้ะ มันก็เลย <laughs> มีเสียงกรี๊ดดัง สนามเด็กเล่นอยู่ข้างๆ จ้ะ จักต้นอีหยังฮกอยู่เต็มอยู่นี่ สวนนี่บ่มีคนเบิ่งเนาะจ้ะ มันแม่นต้นผักเสี้ยนบ่ แม่นบ่ เข้าไปบ่ได้เนาะ นี่ แม่นต้นผักเสี้ยนบ่จ้ะ ยายจ๋า ยายจ๋า <laughs> ผู้ใดก็ได้บอกแน่นี่ แม่นต้นผักเสี้ยนบ่ เนี่ยเป็นดงเลยนี่ อยู่ข้างใน แต่ว่าเข้าไปเก็บบ่ได้เนาะจ้ะ เป็นสวนของคนอื่น นี่นี่นี่เหี่ยวหมดแล้ว ยอดตำลึง เขาเพิ่งตัดเนาะจ้ะ นี่อีกสวนหนึ่งสวย ปลูกมะเขือเทศข้างฮั้ว อ๋อ พุ้นกระเทียม ดอกไม้เขาสวยดี สวนนี่ก็ปลูกบางอย่างเนาะจ้ะ มีสลัด อันนี้เป็นสวนที่เขาเช่า เขาเช่าของ Gemeinde ก็คือเช่าที่หลวงเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นทางที่ย่างมาเนาะจ้ะ เป็นรถไฟแล่นผ่านตะกี้นี่ พวกนี้ต้นเชอร์รี่ ต้นเชอร์รี่ อันนี้เป็นต้นเชอร์รี่ส้มเนาะจ้ะ หน่วยเต็มเลย กำลังแดง ตอนนี้มันก็จักโมงละ ตอนนี้ก็สิ 5 โมงแล้วเนาะจ้ะ มันก็ค่ำละ เห็นบ่ หน่วยแดงๆ เนี่ย หน่วยเต็มต้นเลยจ้ะ แดงๆ อันนี้อยู่ระหว่างข้างทางที่ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ โอ้ เป็นตาเก็บเนาะ อันนี้เก็บไปแช่อิ่มเนาะจ้ะ ส้มๆ หวานๆ อันนี้มันเป็นเชอร์รี่เปรี้ยว ส้มๆ หวานๆ เก็บไปเอาเม็ดออกเนาะ แล้วก็แช่น้ำปูนขาว แล้วก็เอาไปเชื่อม หรือเอาไปแช่อิ่มเนาะจ้ะ เบิ่งนี่ โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ แดงๆ มันบ่แม่นสวนข่อย ข่อยก็เลยบ่กล้าเก็บเนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของที่ของหลวงที่คนเขาเช่าอันนั้นได้ เช่าเก็บฟืนเก็บหยังซี้เนาะจ้ะ โอ้ เชอร์รี่ โอ้ย พวงใหญ่ๆ <laughs> เนี่ย เป็นตากินแท้ อยากเก็บอยู่ เก็บเขาก็บ่ว่าดอกจ้ะ แต่ว่าอยู่ข้างทางตรงนี้นี่ หลายเลย มีผลไม้หลายอย่างจ้ะ มีต้นแอปเปิ้ล ต้นมิราเบลเลอร์เนาะ อันนี้ก็คือหม่องที่ข่อยย่างเล่นที่ว่ามันมีไก่เนาะจ้ะ ที่มีไก่ดำ มีไก่ดำ มีนั่นมีนี่ เห็นบ่ หน่วยแดงๆ เสียงเขาตัดหญ้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาย่างเล่นเบิ่งข้างทางเนาะจ้า มาเบิ่งสวนว่าเขาปลูกอิหยังแหน่ ก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะจ้า ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ